ประเด็นอันหนึ่งที่มีผลอย่างยิ่งต่อเสถียรภาพและความมั่นคงทางอาหารของเราทุกวันนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าเรามองเรื่องความมั่นคงทางอาหารเราอาจจะคิดจากเรื่องใกล้ตัวที่ไวที่สุดเลยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เรามีบทเรียนเรื่องเศรษฐกิจนะครับเราสามารถย้อนกลับไปในในภูมิลำเนาของเราที่ยังมีฐานทรัพยากรอย่างเพียงพอนะครับมีผัก พื้นเมืองนะครับมีผักริมรั้วนะครับมีข้าวให้กินกลับไปในภาวะที่สมสารทางเศรษฐกิจเนี่ยเรายังสามารถอยู่ได้นะครับซึ่งตรงนั้นมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการเผชิญวิกฤตขณะนั้นเนี่ยทำให้เราอยู่รอดแล้วมามีวันนี้ได้นะครับแต่ เราหันกลับมามองปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับจากผักริมรั้วที่เราเคยเคยไม่ต้องใช้ ทรัพยากรใดๆในการจ่ายเพื่อจะให้ได้มาเนี่ยบัดนี้เราเราจะต้องแทบซื้อทุกอย่างมี พุ่มพวงที่ขายถุงละสิบบาทห้าบาทก็แล้วแต่ในชนบทซึ่งถ้าเขาไม่มี ปัจจัยเรื่องของ สตุ้งสตางค์เขาก็จะไม่สามารถที่เข้าถึงเรื่องความมั่นคง มันสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของการพัฒนาเสถียรภาพของระบบเกษตรไปด้วยนะครับหลายคนพูดว่า เอ่อเราเอาพืช จี เอ็ม โอ เข้ามาเถอะมันช่วยเพิ่มผลผลิตอย่างนั้นอย่างนี้ช่วยให้ระบบการเขตกรรมมันทำได้ง่ายขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้ว เราพบว่าหลายๆพืชเศรษฐกิจในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราทำได้อย่างเต็มที่อยู่แล้วปัญหามันอยู่ที่การกระจายปัญหามันอยู่ที่การดำเนินการอื่นๆซึ่งซึ่งมันสะท้อนนะครับเรามีหลายภัยคุกคามที่มาแต่ภัยคุกคามอันหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามหรืออาจจะมองเป็นประเด็นอื่นเรื่องความปลอดภัย ในการบริโภคซะเป็นส่วนใหญ่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นภัยคุกคามที่แรงต่อความมั่นคงทางอาหารนั่นก็คือการหลุดรอดและปะปนของพืชพันธุกรรม ดัดแปลงพันธุกรรมในพื้นที่เกษตรครับ งั้นผมขออนุญาต เริ่มต้น จาก สถานการณ์คร่าวๆนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนานมากนะครับในต่างประเทศเนี่ยการปะปนของ พืช จี เอ็ม โอ ในวงจรเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน ต้นๆประมาณนี้นะครับก่อนหน้านั้น แต่สำหรับของเราเนี่ยมันย้อนไปตั้งแต่ในอดีตนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆถ้าเราหันกลับไปดูแค่ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่ามีหลายเคสของการปนเปื้อนอย่างของบ้านเราในปีที่แล้วนะครับเดือนเดียวกันเลยนะครับมีการรายงานเรื่องของการปนของมะละกอดัดแปลงพันธุกรรม นะครับในปีที่แล้วทั้งปีจีน แสดงบทบาทหนักมากในการที่จะกระจาย จี เอ็ม โอ แทบจะทั่วโลกนะครับแล้วหลายหลายประเทศก็แบนผลิตภัณฑ์จากจีนในส่วนที่เป็น จี เอ็ม โอ เราอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะมันเงียบๆเพราะด้วยความที่ไม่ใช่ประเทศไทยแต่ของเคสของ เอ่อเดือน มิถุนาของปีที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าหลายภาคธุรกิจได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับมีการเพิ่มต้นทุนที่ต้องไปตรวจมันหรืออย่างน้อยบาง Product ถูกถูก reject ที่จะ ส่งออกไปนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เห็นชัดเจนคือวันที่สาม มิถุนาที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีเรื่องของการปนเปื้อนของข้าวสาลีดัดแปลงพันธุกรรมเข้าไปใน ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โทษครับมันกระจายไปที่สหรัฐอเมริกาในมลรัฐโอเรกอนแล้วหลังจากนั้นเนี่ย แบน ทันทีนะครับโดยรัฐบาลญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็หลายๆประเทศที่กำลังจับตาอยู่ตรงนี้มันให้เห็นเลยว่าแค่การพบการปน ทีเดียวเนี่ย มันสะท้อนถึงการกระทบทางการค้าผมเอาเรื่องการค้ามาพูดอ่ะจริงๆมันเห็นตัวเลขชัดเจนแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันยังมีตัวเลขอื่นๆซึ่งซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นชัดเท่านะครับ วันนี้ผมขออนุญาต เล่าจากเรื่องใหญ่ๆมาเฉพาะเรื่องสโคปเล็กๆนะครับ นั่นก็คือการ รายงานสถานการณ์การตรวจพบเฉพาะปีที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ห้าห้า ห้าหกนะครับ เราได้ดำเนินการสำรวจนะครับเป็นวิธีมาตรฐานนะครับเก็บตัวอย่างอาจจะไม่เยอะไม่ได้เป็นพันแต่ว่าสามร้อย หกสิบเจ็ดเป็นไปตาม เกณฑ์ของการเฝ้าระวังของพืชนะครับเน้นพืช สามสี่ชนิดนะครับมีมะละกอข้าวโพดข้าวฝ้ายซึ่ง ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยจริงๆมาจากฐานของการทำงานต่อเนื่องประมาณ ห้าถึงหก ปีให้เห็นว่ามีพืชชนิดใดบ้างที่อยู่ในเกณฑ์ของการเฝ้าระวัง นะครับเราได้ตัวอย่างสามร้อยหกสิบเจ็ดเป็นมะละกอเก้าสิบหกเป็นข้าวโพดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเป็นข้าวเก้าสิบห้าเป็นฝ้ายมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าพื้นที่ปลูกฝ้ายเนี่ยถูกเบียดบังลดลงไปเรื่อยๆแม้กระทั่งถั่วเหลืองซึ่งปัจจุบันจะหาพื้นที่ปลูกได้ยากมากพอสมควรนะครับแล้วที่เหลืออื่นๆจะเป็นพืชตัวอย่างที่เฝ้าระวังผมขออนุญาตไม่อธิบายนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็จะเห็นเป็นพื้นที่ที่ แรงเงาด้วยสีชมพูก็จะเกือบจะครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับถึงแม้ตัวเลขอาจจะแค่ครึ่งหนึ่งแต่ในความเป็นจริงมันก็จะมีเขตเมืองซึ่งไม่ได้ มีผลผลิต ที่ เป็นผลผลิตที่เราเฝ้าระวังอยู่เราก็เว้นเอาไว้นะครับ จากผลการสำรวจเนี่ยเรามีพืชตัวอย่างหลายชนิดนะครับแต่อันที่เราเฝ้าระวังเนี่ย แล้วเป็นปีที่เราเป็นห่วงอย่างยิ่งสำหรับปีล่าสุดนะครับทางนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านๆมาเราอาจจะมีเรื่องของการปลูกผลิตต่อเนื่องนะครับแต่ว่าภัยแล้งในช่วงปี ที่แล้วนะครับทำให้บางจังหวะเวลาเนี่ยพืชการปลูกพืชตรงนั้นชะลอไปนะครับนะครับหลังจากฝนตกปั๊บเราก็รีบพุบขึ้นมาที่จะเก็บสำรวจนะครับเน้นมะละกอแล้วก็ ข้าวโพดเป็นพิเศษนะครับข้าวนี่เราเฝ้าระวังอยู่แล้วนะครับผลการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าปีล่าสุดนะครับ เราเจอมะละกอดัดแปลงพันธุกรรมสิบหกในเก้าสิบหกตัวอย่าง นะครับคิดเป็น สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เรากังวลก็คือจากเดิมที่เราพบว่าการ ปนเปื้อนเนี่ยมันอยู่ในขอบเขตของบางพื้นที่เล็กๆซึ่งเราอาจจะยังควบคุมกำกับดูแลได้บัดนี้มันกระจายมาสู่แหล่งพื้นที่ปลูกซึ่งอาจจะเป็นครัวของหลายๆจังหวัด ในหลายๆจังหวัดในเขตของกรุงเทพนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นครัวที่จะกระจายไปสู่หลายๆจังหวัดทั่วประเทศด้วยนั่นก็คือเราเจอที่นครปฐมนะครับ นะครับบ้านแพ้ว บางแพนะครับเราเจอที่ราชบุรีดำเนินสะดวกนะครับเราเจอที่ท่ายางเพชรบุรี อันที่ผมใส่เครื่องหมายดอกจันไว้นั่นก็คือ เราไม่ได้เจอน้อยๆนะเจอหลายตัวอย่าง แล้วเป็นหลายๆแปลงนะครับ ทำนองเดียวกันเราก็ยังเจอพื้นที่เดิมที่เคยพบนั่นก็คือที่ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี นะครับมีพื้นที่ใหม่ที่เราขึ้น พบต่างหากก็คือที่แม่แตงเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆในกรณีของมะละกอสำหรับข้าวโพดนะครับ เราพบ สิบสี่ ใน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัวอย่างจริงๆแล้วข้าวโพดเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อ ห้าสิบเอ็ด เราเคยเจอข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรม นะครับเป็นการเจอในพื้นที่ที่ ในรัศมีไม่เกิน สาม สองสามร้อย เมตรจากบริษัทข้ามชาติซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าวโพดนะครับคงไม่ต้องเอ่ยนามนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยการค้นการตรวจพบการปนเปื้อนของข้าวโพดเนี่ยยังไม่เคยมีปีใดที่ว่างเว้นเลยนะครับเราพบทุกปีเพียงแต่ว่ามากบ้างน้อยบ้างในปีนี้เราเจอ แปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพบที่ท่าวุ้งนะครับตากฟ้าไผ่สาลีของนครสวรรค์นะครับบึง สามพัน เพชรบูรณ์นะครับแม่แตงเชียงใหม่แล้วก็ที่ใต้ อาจจะเป็นจังหวะฟลุกๆไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับปกติเนี่ย พืชเหล่านี้จะไม่โผล่ที่ใต้เยอะนักนะครับแต่เราเจอที่ตรังนะครับที่อำเภอเมืองนะครับแต่จริงๆก็คือรอบๆปริมณฑลของเขตอำเภอเมืองนั่นเองนะครับถ้าเป็นพื้นที่ก็อย่างที่เลเวลไว้นะครับ ตำแหน่งของพืชดัดแปลงพันธุกรรมที่ปนเปื้อนเนี่ยเรามีตำแหน่ง mark จี พี เอส ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือ การตรวจเนี่ย นอกจากที่เราเจอแล้วเนี่ยเรายัง เพื่อความมั่นใจนะครับเราก็ส่งไปที่ แลบตรวจที่เป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ อีกแหล่งหนึ่งด้วยเพื่อใช้เป็น third reference นะครับ เราดำเนินการโดยการส่งไปที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับที่ดูแลเรื่องของการตรวจผลิตภัณฑ์เพื่อนำเข้าส่งออกโดยเฉพาะได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับก็ผลตรวจก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะครับในหลายๆตัวอย่างที่เราส่งขึ้นไป จริงๆแล้วการปนเปื้อนของพืชดัดแปลงพันธุกรรมตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดปีนี้ปีเดียวมันเกิดต่อเนื่องมาหลายปีมากนะครับ ประเด็นของการพบตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นหลายเรื่องนะครับ อย่างปีล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันชัดเจนเลยมันมันไม่ได้ขีดจำกัดอยู่ที่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันตกแล้วมันเริ่มที่จะกระจายมาสู่แหล่งผลิตอาหารหลักนะครับผมต้องยอมรับว่านครปฐมเนี่ยมีบทบาทมากต่อคนกรุงเทพนะครับราชบุรีก็เช่นเดียวกันนะครับปัญหาตรงนี้หนักขึ้นในกรณีของข้าวโพดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วที่หนักขึ้นไปอีกก็คือในปีนี้มีข่าวแว่วๆว่าว่าจะมีการ ปลูกทดสอบสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอีกเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ที่ผ่านมาเนี่ย มันหลุดมาอีท่าไหนนะครับผมผมคงไม่ได้ไปฟันธงว่ามันหลุดมายังไงเพราะว่าการที่เราตรวจเจอนะครับเป็นกรณีหลักฐานอันหนึ่งการที่เราเข้าไปดูในรายละเอียดปลีกย่อยว่าสิ่งที่เราเจอนั้นมันเป็นอีเวนต์ผมใช้คำว่าอีเวนต์อาจจะฟังแล้วไม่ค่อยคุ้นหูพูดง่ายๆก็คือมันมีพันธุกรรมรูปแบบทางพันธุกรรมเหมือนกันกับไอ้ของที่มันเคยมีการรายงานว่าเป็นของบริษัท ข้ามชาติที่พัฒนาขึ้นไหมเนี่ยเราก็พบว่ามันสัมพันธ์กัน ทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงมันเป็นหลักฐานสะท้อนอีกอันหนึ่งให้เห็นว่า มันคงมีวิธีใดวิธีหนึ่งแหละที่มัน นำมาปนนะครับโดยเกษตรกรอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่นะครับ ประเด็นก็คือ หลักฐานเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความหละหลวมในการควบคุมกำกับดูแลครับผมไม่ได้มา จับใครมาเชือดนะครับเราคงไม่ได้มานั่งเถียงกันว่าใครเป็นคนผิดเพราะเถียงไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับประเด็นก็คือทำอย่างไรที่ทำให้การดูแลเหล่านี้หละหลวมมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พร้อมทางเทคนิคและบุคลากรที่จะมาดูแลปัญหาเหล่านี้โดยตรงนะครับว่าเฮ้ยเราจะดูมันยังไงดีให้ปัญหามันอยู่ในขอบเขตที่ทำได้จะประเมินมันยังไงดีเพราะบุคลากรของเราอาจจะไม่เยอะนะครับในทางกลับกันความไม่พร้อมของกฎหมายในกรณีที่พบขึ้นมาปั๊บเนี่ย แน่นอนถ้าจะต้องถูกทำลายขึ้นมาคนเสียผลประโยชน์ก็คือเกษตรกรละไม่ใช่บริษัทนำเข้าที่แอบเอาเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้ใครจะดูแลนะครับเข้าใจว่า กฎหมายที่รองรับเรื่องเหล่านี้ในอนาคตก็กำลังพูดคุยกันนะครับอาจารย์สรวิทย์อาจจะมีรายละเอียดบ้างในส่วนนี้นะครับ เราเห็นชัดเจนคือความเสี่ยงที่ภาคเกษตรกับภาคอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงกันเพราะมันมันเป็นการผ่องถ่ายของการผลิตกับการใช้วัตถุดิบ ด้วยกัน มันจะทำให้เสถียรภาพตรงนี้สูญสิ้นนะครับเราเคยมีการผลิตที่เป็นอินทรีย์ วันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะล่มสลายภายในพริบตาถ้าฝรั่งบอกว่าไม่เอาแล้วเพราะมีการรายงานว่ามีการพบการปนเปื้อนเช่นนี้หรือมีต้นทุนการจัดการเพิ่มขึ้นจากการที่ต้องตรวจทุกล็อตนะครับวัตถุดิบแต่ละอันแต่ละอันต้องมานั่งเสียค่าตรวจ จี เอ็ม โอ เคสละ สองพันห้าร้อย บาททุกเคสทุกเคสไปเป็นการ เพิ่มต้นทุนขณะเดียวกันอาจจะทำให้เกิดการเสียชื่อเสียงแล้วก็ สูญสิ้นเรื่องของ ตลาดที่เราคาดว่าจะค้าขายในอนาคตทั้งทั้งที่เราเผชิญหลายหลายความเสี่ยงอื่นซึ่งสำคัญสำคัญอยู่แล้ว มีอันหนึ่งที่เรากังวลก็คือนโยบายในในภาครัฐเองก็ขัดกันนะครับ อย่างปีนี้ผมดีใจที่ถ้าไปที่ K-Village เราจะเจองานอินทรีย์ที่สนับสนุนดีมากเราดีใจ แต่หน่วยงานอาจจะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันก็ยังมีนโยบายที่ขัดกันที่จะเอื้อให้เกิดการทดลอง ในระบบเปิดอยู่ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนโยบายมันถึงขัดกันเองเช่นนี้นะครับมีความเสี่ยงที่เป็นภัยคุกคามโดยตรงอันนี้เห็นชัดๆเลยว่าถ้าวันหนึ่งละอองเรนูมันปลิวไป พืชพันธุ์ปกติที่เราปลูกกันไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านหรือพันธุ์ที่ไม่ใช่พื้นบ้านมันจะมีโอกาสได้รับการถ่ายละอองเกสรเหล่านี้ไป นะครับตรงนี้แหละสำคัญมากนะครับทุกครั้งที่ละอองเรนูถ่ายไปละอองเหล่านี้มีชีวิตนะครับบางครั้งบางพืชมีชีวิตมากกว่าหนึ่งวันถึงหนึ่งสัปดาห์บางพืชปลิวไปไกลมากกว่าห้าร้อยถ้ามี แมลงเป็นตัวนำอาจจะไปได้เป็นกิโลเมตรซึ่งตรงนี้มันจะทำให้การกระจายตัวของ จี เอ็ม โอ ไปได้เรื่อยๆแล้วทำให้พืชพันธุ์ปกติที่เรามีในมือหายไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้โทษหน่วยงานใดเลยแต่เราอาจจะต้องมานั่งมองกันว่าเราควรจะรับรู้ควรจะตระหนักควรจะเรียนรู้เพื่อเพิ่มภูมิปัญญาให้กับเราในการที่จะตั้งรับประเด็นเรื่องของการหลุดรอดและปะปนนี้แล้วก็อาจจะต้องตั้งรับมองในมุมกลับว่าทำอย่างไรไม่ให้ฐานทรัพยากรทางพันธุกรรมที่เราเคยมีมาที่ปู่ย่าตายายส่งให้เรานั้นมันไม่ได้หายวับไปในพริบตาครับผมขอให้ทัศนะสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดอาจจะหาเพิ่มเติมในเอกสารได้นะครับขอบคุณมากครับ